พอ
รูปดีๆไม่ขายแล้วเนี่ยเราเนี่ย อุ้ย รักเดี๋ยวดึงนะดึง
เออดึงเอาดึงเอา
เฮ้ยดึงดึงดึงโอ้ย
อู้
ดึงท้อง
บูด
เดี๋ยวหนัก
ใครอ้วนกว่ากันระหว่างมะลิ กับพ่อมะลิ
แม่มะลิอ้วนฝ่า แม่อยู่ไหน อุ้ย
อือหือแจ๋วจริงเว้ย อ่ะดึงดึงอ่ะดึงดิโอ้โหดู
นะ
นี่ อุ้ยหลุดเลย เอาไหมเอาอึ๊บอึ๊บ ไม่ไหวละ อุ้ย พอละเออเหนื่อยเหนื่อยพักก่อน อุ้ยพอพอลูกอ้วนเดี๋ยวล้มเจ็บเออพักพัก
พอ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  เออ เฮ้ยพอแล้วลูก
พอก่อนลูก